จิตเราก็จะเป็นหนึ่งได้ง่ายเรียกว่าเข้าสู่ควาสมสงบได้เร็วการรู้เบื้องต้นของใจเราก็ควรู้อยู่ที่ลมหายใจาลมหายใจนำพาทำให้เกิดความรู้สึกตลอดเวลาทำให้เกิดความรู้สึกอยู่ตลอดเวลานี่เรียกสัมปชัญญะสัปชัญญะเรียกว่ารู้ตัวทั่วพร้อมทุกลมหายใจเขาออกวิธีภาวนายอย่างอื่นก็ใช้ได้ ถ้าใจเราสงบจะภาวนาอะไรก็ได้จะเป็นสัมมาระหังหนอฟุตโธหรือหนมจิตรล้วน,วน,วน,วนก็ใช้ได้ทั้งนั้นเป็นอุบายของสมถะกรรมฐ,ฐานตอนนี้เราก็ไม่สับสนมากก็ใช้พิจารณากายหนึ่งใจหนึ่งหรือดูลมหายใจไปเรื่อยการดูลมหายใจเนี่ยก็จะขาดบักขาดตอนอยู่บ่อยๆแล้วก็ดูจังหวะไม่ขาดบักขาดตอน ดูจนติดต่อกันเป็นลูกโซ่กันเกี่ยวกันไปดูลมเหมือนลูกโซ่เลยเข้าก็รู้ชัดออกก็รู้ชัดเเป็นลูกโซ่แะสั้น,ในใหายใจสั้นหายใจยาวในลมหายใจเข้าหายใจออกจะรู้ยิงนี้เลยก็รู้ชัดในลมหายใจเข้าออก mm hmm. พุทธเจ้าทรงปฏิบัติทำความเพียรในการดูลมหายใจของพระองค์จนสําเร็จ อปปนาสมาธิฌานจนจิตของโลงนะ้เข้าไปถึงอรูปฌาจนจะปล่อยวางได้หมดเหลือแต่จิตเหลือแต่กายคนเราไม่มีอะไรก็เหลือแค่จิตแค่กายเราไปอยู่ที่นี่ก็ไม่มีอะไรสมบัติเราคือกายกับจิตต้อนั้นก็เป็นภายนอกหมดจะเป็นคนที่เรารักก็ดีคนที่เราไม่ลักก็ดีจะเป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนปูง คือเป็นแก้วแหวนเ,เงินทองบ้านเรือนทรัพย์สมบัติยานพาหนะต,ต่างๆก็เป็นภายนอกหมดขนาดนี้ไม่มีไม่ใช่ของเราเป็นภายนอกของอาศัยถ้ายึดเราเป็นของเราก็เหมือนของเราแต่เราไม่ยึดก็ไม่ใช่ของเราเพราะมันของนอกกายนอกใจแต่สิ่งที่ติดตัวเราไปทุกคนทุกแห่งก็คือกายกับใจอันนี้คือสมบัติของเราที่เรามีติดตัวเราไม่มีนอกนั้นไม่ใช่เสื้อผ้าก็ยังไม่ใช่เลยเสื้อผ้าก็สมบัตินอกกาย ก็มีกายกับใจที่เราจะมองเห็นสมบัติมนุษย์ก็มีเท่าน,นี้ที่จะเอาถ้าจิตตัวไปจริงๆก็ไม่มีอะไรก็มีสินทานภาวนาใจสงบนอกนนั้นก็ไม่ใช่นอกนนั้นก็เป็นของกายของกายก็ทิ้งไว้ทิ้งไว้ในโลกนี้เราไปไม่ได้ก็พยายามพิจารณาบ่อยๆกำหนดรู้ความตายเป็นอารมณ์ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นของเราความเกิดแก่เจ็บตายเป็นของเขา ของเราของเขาก็มีอันเดียวกันเคยแค่เจ็บตายเหมือนกันอันนี้เราก็ต้องพยายามทำความเพียนพยายามมีสติกำหนดรู้มีอุบายที่จะทำจิตของเราให้อยู่กับกายได้บ่อยๆถ้าจิตอยู่กับลมหายใจก็ไม่คิดอะไรอดีตกระดับอนาคตกระดับดับที่ลมหายใจกับเพลอลมหายใจก็อดีตก็เกิดอนาคตก็เกิดปัจจุบันก็ดับทุก กับความคิดสุขกับความคิดแต่ที่จริงแล้วความคิดนี่มันไม่ใช่เป็นสุขความคิดมี่เป็นตัวทุกข์เคลียวตัวสมุทัยแต่ถ้าไม่คิดน่ะเป็นสุขความเฉยน่ะเป็นสุขสงบความสงบนี่มันมีความสุข,สขพอหยุดคิดอดีตอนาคตจุดแต่ปัจจุบันเพขณะนี้เรากำลังทําอะไรอยู่นั่งอยู่นอนอยู่เดินอยู่หายใจอยู่คิดนึกอะไรอยู่ให้รู้ปัจจุบันอย่างนี้เพราะขณะนี้เรากำลังเป็นอะไรอยู่ เอาขนะนี้เรากำลังมีลมหายใจอยู่ก็รู้ว่ามีลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่หรือขณะนี้เรากำลังปวดเมื่อยอยู่หรือขณะนี้กำลังง่่นเหงาพอนอนอยู่หรือขณะนี้เรากำลังปงชาลำคาญใจอยู่หรือขณะนี้เรากำลังคิดเรื่องปัญหาต่างๆอยู่เอาดีบเาเป็นปัญหาบ้างอนาคตเป็นปัญหาบ้างหรือขณะนี้เรากำลัง จิตใจว่างอยู่สงบอยู่ก็รู้ปัจจุบันว่าขนานี้เรากำลังเป็นอะไรอยู่ทําอะไรอยู่คิดอะไรอยู่อันนี้เราก็ต้องพยายามทําสติติดต่อไปให้รู้ไปตลอดเราก็ตั้งต้นใหม่เราก็กลมาพุโทโธใหม่ทำโมใหม่สังโฆใหม่รู้ตัวใหม่ทำสติใหม่การปฏิบัติในเมืองการ ตั้งสติอยู่ตลอดเวลาหรือว่ากลับมันตั้งตนใหม่ตลอดเวลานี่เราก็าต้องพยายามคิดถึงพระพุทธเจ้าคิดถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยสมเร็จด,ด้วยวิธีใดพระเจ้าสำเร็จสำเร็จสมาธิพระพุทธเจ้าตั้งใจแน่นอนแน่แน่คิดว่านั่งถ้าเราไม่สาเร็จคืนนี้ก็จะไม่รู้จักตรงนี้แม้แต่เรื่องร่างกายจเจิดแท้งอะไรไปก็ปล่อยให้ตายไปเลย พราะท่านทําใจเป็นหนึ่งเด็กเดียวไม่วอกแวกแล้วจึงได้นั่งอยู่ได้นานๆตลอดคืนถึงเจ็ดวันจนได้ได้อยู่ได้เจ็ดวันเดวิมุกยู่เจ็ดวันแต่กว่าจะได้สวัดิิมุกท่านก็ต้องทุกข์ทรมานมาหกปีแต่พอได้รับนะสมาธิจากอนาปาน,นั้นสติพระองค์ทำกนนระนหนดเราไม่ใจได้แล้วพระองค์ก็สงบไปจนที่สุด ถ้าจิตว่างจิตดับจิตหลุดพ้นในคำว่าสิ่งที่ลมทุนมาก็เดอนได้คนนั่นีอะไรจะสุขเท่ากับจิตที่หลุดพ้นจิตที่คิดลึกนั้นมันยังไปอยู่ในความคิดด่วเป็นสุขแต่จริงมันก็เป็นความทุกข์เพราะจิตที่ยังต้องมีการตัดทาจากกาันต้องเสียใจต้องร้องไห้ต้องโกรธต้องเกลียดต้องรักชังอยู่ในวงของโขจรข,ข,ข,ของความอิจฉาริษยา มีการยิงแย่งการแย่งยิงดีกันอยู่ตลอดไม่มีใครปล่อยวางได้นี่ก็เลยเป็นวงโคจรของอวความคนมีทุกข์หรือว่าคนมีความคิดไม่จะหยุดคิดแล้วมีความอยากกรสับละสายไปทําให้ใจใเราไม่ปล่อยวางอันนี้เราก็ต้องสร้างพลังสมาธิของเราให้เกิดขึ้น แล้วก็หันพิจารณาว่าไม่เที่ยงไปหมดทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ไม่ได้ไมันดับไปทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะเป็นรูปเราก็ดีกายเราก็ดีใจเราก็ดีความคิดเราก็ดีรูปคนอื่นก็ดีความคิดคนอื่นก็ดีเขาไม่มีอะไรเป็นหลักมั่นคงสักอย่างเดียวเราจะปล่อยวางให้ดับเท่านั้นเองผู้เจ้าท่านสเด็จพอเรื่องทําจิตใจมั่นคงแน,แน่ๆลการ ที่ดูลมให้ใจยนตตลอดสว่างจะจับยากกลมหา้ใจพรละเอียดคนก็จะจับยาก,ยจจยากถ้ามีสติน้อยก็จะเผลอหลับไปเรื่อยจะไปคิดนอนคิดนี่อยู่เลยคนที่มีสติปัญญาเข้มแข็งก็จะจับลมให้ใจได้ก็ไม่ใช่ยากไม่ใช่ง่ายเขาต้องอาศัายทำความพยายามทำบ่อยๆระลึกบ่อยๆ เย็อยู่เรื่อยๆ er, สม่ำเสมอก็าสามารถช่วยให้รู้ได้เห็นได้เข้าใจได้สงบได้เข้าถึงความรู้จริงๆได้คิดอะไรก็กลับมาตั้งต้นใหมพุทลมเข้าโทรลุออกพุโทโธผู้รู้พุโทโตผู้ตื่นผู้เบิกบานใจกลับมาตั้งสติรู้กายหนึ่งใจหนึ่งต่อไปปล่อยวางให้หมดไปอดีตอนาคตไม่ต้องไปสนใจ นั่งตรงนี้ก็ภาวนาตรงนี้นั่งตรงนี้ก็สงบตรงนี้รู้ตัวอยู่ตรงนี้แล้วจิตเราก็จะปล่อยวางได้หมดรู้กายหนึ่งรู้จิตคิดอะไรรู้รู้จิตเป็นหนึ่งรู้แล้วก็เฉยรู้แล้วก็ละรู้แล้วก็วางรู้แล้วก็ตั้งกลับมาไว้ที่ลมให้ใจของเราอยู่เรื่อยๆไปปล่อยจิตแต่คิดกายตัวเองเห็นตัวเองรู้สึกตัวเองอยู่ตลอดเวลา จิตเราจะถูกฝึกให้มีสติอยู่ตลอดเวลา mm hmm. ถ้ารเราเปิตัวก็ไปคิดเรื่องอดีตบ้างเป mm hmm. ิอตัวก็ไปคิดอนาคตบ้าง mm hmm. นั่นคือเรียกว่าเผลอโมหะกลับมารู้ตัวเองก็ดับอดีต mm hmm. ดับอนาคตรู้ปัจจุบันบาณจนี้เรากาลังนั่งอยู่หายใจอยู่จําตัวเองได้อยู่รู้สึกตัวเองอยู่พยายามกลับมาตั้งต้นอยู่เรื่อยๆไม่ปล่อยใจไปไกลตัวเองไปอยากตั้งคอตรงๆ คอมันคอยจะตกก็จะรับพยายามดูคอตัวเองเหยียดคอกลับมาคืนมาให้ตรงๆพยายามไม่ปล่อยคอให้ตกลงไปพอล,ลืมลมหายใจลืมภาวนาคอมันก็หลับไปอันนี้มีสติก็ไม่หลับเพราะยังมีภาวนาอยู่คอก็ไม่ตกพยายามกลับมาสู่ที่เดิมคิดแล้วกกลับมาสู่ที่เดิมมารู้กายรู้ใจอาการสามสิบสองของเรา ผมก็เล็กมันหนังเป็นต้นไม่ลืมตัวเองนั่งอยู่หายใจอยู่การพิจารณาลมหายใจเราเบื้องตอน้นดูระยปละเอียดร้อนเย็นต่อไปเข้าไปดูจิตตัวเองคิดดีคิดไม่ดีสุขทุกข์สงบไม่สงบก็จะปรุงแต่งออกมาอันนี้เราก็รูกายกับรู้จิตของเราพยายามพิจารณาตัวเองเ็นตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ลืมผมคนเล็กคนหนัง จะเรียนโครงร่างโครงกระดูกของเราพิจารณาเห็นตัวเองนั่งอยู่หายใจอยู่มีกายอย่างไร็รู้จักตัวเองอย่างนั้นพยายามดูตัวเองคือตัวเองอยู่เรื่อยพิจารณากายเวทนาจิตทมรู้ว่าคิดอะไรรู้ว่าคิดอะไรก็เฉยคิดดีก็เฉยคิดไม่ดีก็เฉยพยายามดูอยู่ตลอดเวลาว่าคิดอะไรนึกอะไรสงบอย่างไรไม่สงบอย่างไร เราพารวิจารณวิจารณ์รยตลอดเวลาพยายามให้กลับมารู้ตัวเองอยู่เรื่อยไม่ลืมลมหายใจไม่ลืมความคิดตัวเองว่าคิดอะไรจดส่องดูภายในใจของเราในกายของเราพิจารณาตัวเองอยู่ทุกลมหายใจของเราการทำสมาธิพอสงบแล้วเราก็หัดพิจารณาตัวเองพิจารณาผมขนเล็บวันหนัง เนือเส้นเด่นของร่างขอรงกระดูกวัาใจปอดตับไส้ลอยไส้ใหญ่อาหารเข้าใหม่น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำดีน้ำมันสมองน้ำเสด็จน้ำลายพิจารณาเห็นกายไภายในของเราจิตเราจะได้ละตัวตนความยึดมั่นตัวตนออกไปว่ากายเรากายเขาเป็นอย่างไรพิจารณากายตัวเองเรื่อยไปพิจารณาผมขนเล็บคนหนังจ <c> ะ <oughs> เราไม่ถูไม่จักไม่ล้าง ปยนานผมเก็สกปกเป็นของไม่สะอาดไม่กินเหม็นเรามาคนคนทวดตัวเราไม่ถูไม่รังไม่ตระ่อยที่นานคนเราก็สกปกเป็นของไม่สะอาดฟันเล็บหนังถ้าไม่ถูไม่รัางไม่ชำระปอยที่นานฟันเราก็สกปกเป็นของไม่สะอาดไม่กินเหม็นแต่โจหนังหนังรอบกายของเราถ้าไม่ถูไม่รังไม่ชำระเลยหนังก็สกปก ไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นพิจารณาผมก็เล็บก็หนังไปของปฏิกูลไปของไม่สะอาดความยึดมั่นว่าตัวเราตัวเขาจะได้เบาบางลงไปเห็นกายตามความเป็นจริงเห็นจิตตามความเป็นจริงพิจารณาเรื่อยไปถึงเป็นธาตุสีา่กายของเรามีส่วนแข็งคือร่างกายเนื้อกระดูกเป็นธาตุดินจนแข็ง ่วนแนวเป็นธาตุน้ำส่วนตึงไหวเป็นธาตุลมส่วนอุ่นเป็นธาตุไฟแล้วบางส่วนก็เป็นอากาศธาตุแถวความคิดนึกก็เ,เป็นวิญญาณธาตุธาตุรู้พิจารณาอย่างนี้แล้วจิตของเราก็จะได้เบาบางความยึดมั่นถึงมั่นว่าตัวเราตัวเขาออกไปเห็นว่าเป็นธรรมดาธรรมชาติไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรแก่ไม่มีอะไรเจ็บไม่มีอะไรตายไี่จะเรื่องการปรุงแต่ง ของร่างกายเกิดขึ้นและวก็เปลี่ยนแปลงไปในที่สุดตามวาระตามอายุขัยของเขาเขาเ็จะต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคุชนาเป็นธาตุสี่ก็ได้พากายเราเป็นธาตุสี่จริงหรือเปล่าเหมือนกันทุกคนหรือเปล่าคนที่ตายไปแล้วก็เหมือนคนเป็นก็เป็นธาตุเดียวกันคนที่อยู่ก็เหมือนกับคนที่ตายก็เป็นธาตุสี่น้ำไปดกเหมือนกัน พิจารณาให้เป็นภาพสี่ในนามไปรลมพิจารณากายตัวเองพิจารณาความคิดตัวเองเป็นไงเบาบางลงไหมใจของเราภาวนาและจิตไปอยู่ที่ไหนจิตเราเป็นวางเฉยไหมเห็นตามความเป็นจริงไหมรู้จักธรรมาติที่แท้จริงคือร่างกายเราหรือย,อยังรู้จิตคิดนึกของเราได้ตลอดเวลาลหรือย,อยังถ้ารู้คนละเกินเป็นผู้ถึงธรรมะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ที่การรู้เท่าทันจิตของเรารือเมื่อลงกายของเราเห็นว่ากายทั้งเกิดแก่เจ็บตายเป็นของคู่กันไม่มีใครหีกรอบไปได้าจะเกิดแก่เจ็บตายเคยเห็นตามความจริงต้องเป็นางานทุกบ์ทุกนามพยายามตั้งกายให้ตรงตั้งหน้าให้ตรงเอียดคอให้ตรงถ้าคอต่ำแล้วก็จะหลับไปรู้ตัวจตัวหลังกดก็จะทำให้จิตของเราไปสู่อดีต ทำให้เราหลับไม่รู้ตัวทำใจ,จสบายสบายโปรยวางทุกสิ่งทุกอย่างให้เหือรู้แค่กายหนึ่งใจหนึ่งกายเดียวใจเดียวไม่ปล่อยใจไปคิดอย่างอื่นเห็นผมคนเลิกกังัลเนื้อเส้นโครงร่างโครงกระดูกให้น้อมก็มาติดที่ตัวจอดเวลาไม่ปล่อยส่งจิตไปที่อื่นไกลตัวเอง การทำใจเราก็เป็นเครื่องรู้อยู่กับต,ตัวเองเรารู้ใจตัวเองรู้กายตัวเองเป็นรู้เฉพะตนปฏิบัติจะพอตนใครทําให้เราไม่ได้เราต้องรู้เองเห็นเอง,เองจึงจะเข้าใจการทําใจสงบก็ขึ้นอยู่กับตัวตั้งสติตั้งจิตให้มั่นคงพยายามตั้งจิตให้มั่นคงไม่วอกแวกไม่ไปล่อยจิตให้สับสายไปคิดเรื่องเก่าเรื่องใหม่ไม่กังวลไม่ตริทโทษ พยายามมีสติมีความอดทนมีความพยายาดมีความเพียรเมื่อเราทาอย่างนี้ต่อๆกันไปจิตเราก็จะค่อยปล่อยวางได้ทุกอย่างนี่เราก็ต้องพยายามตั้งจิตแน่วแน่ให้มันคงไว้จะต้องพยายามอดทนต่อสู้กับความปวดเมื่อยต่อสู้กับความงงงานอนต่อสู้กับความเิียจขี้กานต่อสู้กับความบุ้งบ้าลำาลาญใจหดหูทอถอยเป็นยวน สกัดกั้นให้เราบรรลุถึงความสงบใจเมื่อบรรลุเข้าถึงาาอารมณ์ปิวัสนาก็เินั่งสมาธิแผ่เมตตาแบ่งบุญกุศลให้คุณปิดามารดาครูอาจารย์กุญาตยายมีสหายทั้งหลายทั้งเก่าทั้งใหม่ถ้าแค่พระอินท์พระพรหมยมมาบานในใรุกขเทวดาเปรดสุรกายสันเดีรอาจารย์ทั้งหลายสันดมีทุก ขอยบนทุกสดามีสุขไปสุขึงไปแต่เวตาไม่มีประมาณก่อนจะเลิกนั่งถูกครั้งไปทำความรู้กายใจของเราแม้เวตาจะได้ก็ทำความรู้สึกทั่วตัวเคลื่อนมือขวาทีละน้อยละน้อยวางทีง่เข่าด้านขวาเคลื่อนมือซ้ายวางทีง่เข่าด้านซ้ายยกมือขวาขึ้นมาระหว่างเราอกยกมือซ้ายขึ้นมาประนมมือแบบดบ,บวัวตูม ตั้งทา่ิฐานทำใจตจไร้ตั้งมั่นในรือคุณงามความดีที่พุทธปฏิบัติทำใา,า้ยิ่งไปทั้งยาีิทานบารมีเราจะเร็จนักที่ตั้งใจ